นะคะวันนี้ฝนก็มีหนังแอนิเมชันใหม่มาแนะนำกันด้วยนะคะ นั่นคือเรื่อง Hotel Transylvania นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้ Adam Sandler แล้วก็ Selena Gomez มาพากย์เสียงให้ด้วยค่ะ
Sony Pictures ขอเอาใจเด็กๆ ด้วยแอนิเมชันสยองขวัญสุดฮาเรื่อง Hotel Transylvania ที่ได้ดาราตลก Adam Sandler มาพากย์เสียงแดรคูล่าร่วมกับ Selena Gomez ที่มาให้เสียงมาวิส ลูกสาวของแดรคูล่าค่ะ โรงแรม Hotel Transylvania เป็นรีสอร์ทสุดหรูที่เหล่าผีๆและครอบครัวของพวกเขา สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ไม่มีมนุษย์ไปรบกวน แต่ในวันพิเศษวันหนึ่งที่ดราคูล่าได้เชิญ monster ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกทั้งแฟรงเกนสไตน์มัมมี่ มนุษย์ล่องหน มนุษย์หมาป่าและอื่นๆ เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดครบ 118 ปีของลูกสาวมาวิสของเขา แต่แล้วความสุขก็จบลงเมื่อหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งบังเอิญหลงเข้ามาที่โรงแรมแห่งนี้ และตกหลุมรักกับสาวมาวิสเข้าอย่างจังค่ะ แต่รักแท้จะแพ้อุปสรรคหรือเปล่า เพราะว่าหนุ่มน้อยพยายามอย่างหนักเพื่อให้ครอบครัวของสาวมาวิส ยอมรับความแตกต่างระหว่างคนกับผีดิบสายพันธุ์ประหลาดให้ได้ แฟนๆแอนิเมชันมีคิวเรียกเสียงฮา 11 ตุลาคมนี้ค่ะ
Oh, maybe it's the contact lenses. Here, let me just try and get them out real quick.